พยากรณ์อากาศในช่วงนี้ภาคเหนือเตรียมอากาศเย็นบนยอดดอยเตรียมหนาวจัดอีกครั้ง สวัสดีครับ Fan First Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีคำเตือนพยากรณ์อากาศเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศในช่วงนี้มีทั้งหนาวหนาวจัดและฝนตกหนักจะเป็นที่ไหนบ้างนั้นไปรับฟังได้จากคลิปก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ พยากรณ์อากาศวันนี้ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาขณะที่ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังปานกลางทำให้บริเวณดังกล่าวมีหมอกในตอนเช้ากับมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศมาเลเซียลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางโดยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง อันหนึ่งในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงอีกระลอกจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นลงและมีลมแรงสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรงโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร ส่วนสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังปานกลางทำให้ฝุ่นละอองหมอกควันมีการสะสมได้ในระยะนี้พยากรณ์อากาศตามภูมิภาคต่างๆสำหรับประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้มีดังนี้ เริ่มที่ภาคเหนืออากาศจะเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และกลับมาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันนะครับ จะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจาก The Bangkok Insight นะครับ และนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศของบ้านเราจะเห็นว่าช่วงนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้น และทางภาคใต้ยังมีฝนตก และยังมีน้ำท่วมในบางพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดทางภาคใต้ตอนล่าง ก็ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้นะครับ ส่วนใครที่รออากาศหนาวเหมือนเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาเตรียมฟินกันได้เลย อากาศจะกลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสอง มกราคมนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ Fan first ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ